รื่องย่อๆคือริกะเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับแม่และยายโดยเธอจะได้เครื่องรางจากยายของเธอหนึ่งชิ้นคือกำไลข้อมือต่อมามีกลุ่มศัตรู3คนมาจับตัวริกะไปเพื่อพาเธอไปเป็นราชินีของโลกตุ๊กตา แต่แล้วก็มีตุ๊กตาตัวหนึ่งชื่อว่าดอริก้าผมชมพูโผล่ออกมาช่วยเธอทุกครั้งซึ่งตัวจริงของดอริก้าคือหนึ่งใน3อัศวินตุ๊กตาของโลกตุ๊กตาอีก2ตัวชื่ออิซามุและอิซามิ ในตอนแรกแรกยายจะเป็นคนร่ายคาถาเรียกดอริก้าออกมาช่วยแต่ตอนหลังมอบให้ริกะเรียกเองเวลาเดือดร้อนจะได้ช่วยทันที ตอนหลังเพื่อนสนิทของริกะจังก็มีกำไลไว้เรียกอิซามุกับอิซามิเช่นกัน แท้จริงแล้วแม่และยายของริกะหนีมาจากโลกตุ๊กตาที่ถูกตัวร้ายชื่อเดวอลปกครองอยู่และพยายามเอาตัว ริกะกลับมายังโลกตุ๊กตาและครองโลกของตุ๊กตาให้ได้ซึ่งยายกับแม่ของริกะก็ได้นำตุ๊กตาอัศวินทั้งสามและกำไลกับจี้บางส่วนหลบหนีออกมา